ถึงสักทีโรงแรมที่ว่า
แต่มันก็คุ้มค่าใช่ไหมล่ะ ห้องละไม่กี่ร้อยแต่ได้วิวหลักล้านแบบนี้
แต่ช่วง low season แบบนี้ไม่มีแขกมาพักเลยนะ ดูสิ ที่จอดรถว่างเต็มเลย
หรือเป็นเพราะว่าโรงแรมนี้มีผีหรือเปล่า เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นสิ ในเน็ตได้รีวิวดีออก แถมฉันเลือกห้องพักที่มองเห็นวิวทะเลด้วยนะ
ต่อให้มีผีก็ไม่กลัวหรอก เราไปเช็คอินกันดีกว่า ภายในโรงแรมมีพนักงานต้อนรับและพนักงานทำความสะอาดแค่สองคน ด้วยความเงียบจึงทำให้โรงแรมนั้นดูวังเวงจนไม่มีใครกล้าหันไปมองยังมุมมืดของล็อบบี้
ชั้นเจ็ดห้องใหญ่มีสองเตียงนะ เรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าไม่ไหวแล้ว กลัวว่าแกจะเมาจะไม่ตื่นนะสิ เอางี้ใครไม่ตื่นต้องโดนลงโทษนะ
น่าสนใจดีนี่ จะโดนลงโทษอะไรดีอะ ไม่นานลิฟต์ก็ขึ้นมาถึงชั้นเจ็ด เมื่อประตูเปิดออกก็เผยให้เห็นความมืดในทางเดิน ไอเย็นเบาๆลอยผ่านให้ทุกคนที่กำลังคลื้นเครงกลับเงียบนิ่ง สงสัยไฟคงเสีย เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน เราอยู่ห้องหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามสินะ เก่งพยายามเรียกความกล้าและเปิดไฟฉายส่องไปตามทางเดิน แต่กลับทำให้ความน่าขนลุกเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่เก่งสาดไฟฉายส่องไปมา ในที่สุดทั้งกลุ่มก็เดินทางมาถึงห้องพัก รีบเอาของเข้าไปเก็บกันเถอะ ฉันอยากดื่มแล้ว หลังจากไขกุญแจเข้าไปภายในห้อง ห้องนั้นมีอากาศเย็นเฉียบยิ่งกว่าด้านนอก ความหนักอึ้งของบรรยากาศทำให้เก่งต้องผละหน้าหนีออกมา จนมุกต้องเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ เผยให้เห็นสภาพห้องที่ดูปกติ
เขาเปิดแอร์ให้เราเหรอ หนาวเชียว
มาตั้งวงกันข้างนอกระเบียงก็ได้ จะได้รับลมทะเลด้วย มาเร็วเพื่อน โดมที่อยากดื่มมานานเร่งเร้าก่อนจะถือขวดเหล้าไปวางที่ระเบียง และคนอื่นก็เข้ามาผสมโรงตาม เพราะความหนาวจึงทำให้แต่ละคนดื่มไปไม่น้อยและเริ่มส่งเสียงครื้นเครงโดยไม่เกรงใจสถานที่ เป็นโชคดีที่โรงแรมนี้ไม่มีแขกอื่นพัก จึงไม่ได้มีปัญหาอะไร ขณะที่ทุกคนกำลังส่งเสียงสนุกสนาน อะไรบางอย่างในห้องก็หล่นลงมา เสียงดังมากพอที่จะทำให้ทุกคนหันไปสนใจ ทั้งสี่คนนั่งนิ่ง มองเข้าไปยังห้องพักที่เมื่อไม่มีเสียงพวกเขาแล้ว มันช่างวังเวงเสียจริง เดี๋ยวฉันไปดูเอง เก่งที่ไม่ได้เมามาก อาสาเดินไปดูในห้อง และพบว่าสิ่งที่หล่นลงมาก็คือฝาช่องแอร์ ชายหนุ่มเงยหน้ามองไปยังช่องที่มืดสนิท พลางนึกสงสัยว่ามันหล่นลงมาได้อย่างไร ก่อนจะหยิบฝาช่องแอร์และขึ้นไปเหยียบบนเก้าอี้เพื่อนำมันปิดเข้าไปเหมือนเดิม แต่ระหว่างที่กำลังเอื้อมมือไปนั้น ก็ถูกมือปริศนาจับเข้าที่ขา
เฮ้ย ผี แกง
เมาแล้วก็อย่าฝืนสิ ไว้พรุ่งนี้ค่อยพนักงานมาทำให้ก็ได้
ไม่ใช่ ฉันเห็นมือมันมาจับที่ขาฉันน่ะ เอ็งไปนอนเถอะเก่ง เมาและเห็นภาพหลอนนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ
งั้นเราไปกินกันต่อเถอะ ถ้าแกไหวก็มากินกับพวกเราต่อนะเก่ง แล้วแกเป็นอะไรอีกล่ะฟาง มากินกันเร็วเข้า โดมก็ด้วย ถ้าเก่งมันไม่ไหวก็ให้มันนอนไปเถอะ ได้ยินเหมือนกันไหมโดม เสียงผู้หญิงร้องไห้น่ะ
ฟางถามถึงเสียงที่เกิดขึ้น แต่โดมไม่ได้พูดอะไรและเดินออกไปนั่งกับมุมด้านนอกของระเบียง ฟาง จึงตามหาต้นตอของเสียง เสียงปริศนาดังอีกครั้ง หญิงสาวไม่คาดคิดว่าเสียงที่ว่านั่น จะอยู่ใต้เตียงข้างห้องน้ำ เธอค่อยๆย่อตัวลง เอามือดันพื้น และก้มหน้าลงไปมองด้านใต้
ฟัง ฟัง มี มีผู้หญิงอยู่ใต้เตียง
ฉันว่าเราเข้านอนเถอะ ถ้ายังไงก็ให้มันผ่านคืนนี้ไป ถ้าพวกแกยังเจออะไรแปลกๆอยู่ค่อยหาที่พักใหม่
ทุกอย่าง ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง แต่ด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้ทุกคนผล็อยหลับในเวลาไม่นาน มีเพียงแค่มุกที่เป็นคนนอนยากจึงพลิกตัวไปมา จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงน้ำหยดลงพื้นหลายครั้ง
ฉัน ฉัน ฉันเห็นมันตรงนั้น
เอาล่ะ ไม่ต้องพูดแล้วว่าเห็นอะไร เราไปจากที่นี่กันเถอะฉันเห็น ไอ้นั่นเหมือนกัน ถ้าทุกคนไม่โอเคเราก็ไปกันเถอะ
ขณะที่ทุกคนกำลังง่วนกับการเก็บกระเป๋า โดมสังเกตเห็นเศษผ้าสกปรกห้อยลงมาจากช่องแอร์พอดี
อ้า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 ชิบหายแล้ว ผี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  เวรเอ้ย มันหนีไปคนเดียวเลย เราลงบันไดก็ได้ตามฉันมา
เก่งเปิดไฟฉายสาดส่องไปยังบันไดที่มืดมิด แต่ละชั้นที่วิ่งลงนั้น ทั้งสามต้องลุ้นว่าจะเจออะไรรออยู่หรือเปล่า แต่ในที่สุดเก่งก็พาสองสาว ลงไปยังล็อบบี้เบื้องล่างได้
แล้วโดมมันหายไปไหนแล้ว
นั่น โดมมันขับรถหนีไปแล้วมันทิ้งเราไว้อะ บ้าเอ้ย
ฟางแย่แล้วเก่ง ฟางโรคหอบกำเริบ ยาแกอยู่ไหน อยู่ บนบนห้อง
ไปเอายาให้ฟางกันเถอะ เพื่อนเราสำคัญกว่านะ
ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนฟางก็ได้ว่าแต่พนักงานหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยไปเถอะมุกไปเป็นเพื่อนเก่งเถอะฉันนั่งรอที่นี่แหละ
เราเสียเวลาไม่ได้แล้วมุก ไปกันเถอะ
เก่งลากมุกเข้าไปในลิฟต์ก่อนจะกดปุ่มไปที่ชั้นเจ็ด น่าแปลกที่ลิฟต์มาถึงจุดหมายโดยใช้เวลาไม่นาน ทำให้ทั้งสองไม่ได้มีเวลาเตรียมตัว และรู้สึกได้ว่าตนเองคิดผิดเมื่อพบกับความมืดในทางเดิน
เราวิ่งไปกันเลยเถอะทำเสียงดังๆจะได้ไม่ต้องกลัว
เก่งส่องไฟฉายไปข้างหน้าและลากจูงมุกให้วิ่งไปด้วยกัน จนมาถึงหน้าห้องที่เปิดประตูค้างเอาไว้ บรรยากาศ ยังคงหนักอึ้งเช่นเดิม ทันทีที่ทั้งสองก้าวเท้าเข้าไปไอเย็นจากช่องแอร์ลอยมากระทบ ทำให้ขนลุกเกลียว พลันสายตาของมุก ก็เหลือบไปเห็นผีสาวผมยาว ในชุดขาวเปื้อนเลือดยืนมองมาทางทั้งสอง แต่ก่อนที่เก่งจะหาทางรับมืออะไร ผีสาวก็พุ่งตรงเข้ามาพร้อมกรีดร้องโหยหวน ทั้งเก่งและมุกกระเจิงกันไปคนละทาง
อย่าเข้ามาเก่งช่วยด้วยเก่งช่วยฉันด้วย
มุก หนีเร็วหนีไปเร็ว
เก่งแกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่เก่งอย่าทิ้งฉัน
เสียงของมุก
แกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่เก่งอย่าทิ้งฉัน
ยังคงอยู่ในห้องนั้นดังไล่หลังมา แต่ชายหนุ่มไม่คิดจะหันหลังกลับไปอีกแล้ว เขาวิ่งหนีฝ่าความมืดไปยังบันได อย่างล้มลุกคลุกคลาน
แล้วมุกล่ะเก่งมุกอยู่ไหน
ผีผีมันมันมัน มันตามลงมา ไปฟังเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
เก่งที่เจออะไรต่างๆมากมายเรียกสติของฟางให้ออกวิ่ง ทั้งสองวิ่งออกไปจากโรงแรม โดยใช้ไฟฉายส่องทาง พวกเขาวิ่งเตลิดโดยไม่สนใจว่าวิ่งมาไกลแค่ไหนแล้ว
ที่นี่มันที่ไหน เราวิ่งตามถนนมาไม่ใช่เหรอ
ดูนั่นใช่หลังคาโบสถ์ไหม
โยม โยม อาตมาเอง โยมเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน แล้วนี่ มาจากไหนกันล่ะ
หลวงพี่ช่วยด้วยหนูโดนผีหลอกมา
ที่โรงแรมนั่นล่ะสิ มามา เดี๋ยวอาตมาหาที่นอนให้ไม่ต้องกลัวแล้ว คืนนั้นทั้งสองได้นอนที่วัดและรอดปลอดภัย รุ่งเช้าฟางได้เข้าไปถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระ ส่วนเก่งกลับไปยังโรงแรมอีกครั้ง
หลวงพี่คะ โรงแรมนั้นที่พวกหนูไปพักนะคะ มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ ถึงได้เฮี้ยนจนขนหัวลุกได้ขนาดนี้
โรงแรมนั้นที่พวกโยมเข้าไปพักน่ะ เขาปิดข่าวเรื่องจะมีผู้หญิงขายบริการถูกฆ่าหันศพไปซ่อนไว้ในช่องแอร์ แขกที่มาพักก็ถูกหลอกตลอดจนขนหัวลุกกันทั้งนั้น แต่ถึงกับขนาดที่พากันวิ่งมาถึงวัดนี่ก็มีแต่พวกโยมเท่านั้นแหละ ว่าแต่พวกโยมเถอะ ไปทำอะไรมาถึงได้โดนหลอกหนักขนาดนั้น
พวกหนูคงไปรบกวนเขาละค่ะ อ๋อ หนูขอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ฟาง ลูกอยู่ที่ไหนเหรอ โดมรถคว่ำเสียชีวิตแล้วนะ แต่ว่าไปเที่ยวด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ฟางช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนโทรศัพท์หล่นลงพื้น แต่เหตุร้ายยังไม่จบ เก่งที่ไปโรงแรมและให้พนักงานที่หายไปทั้งคืนและได้โผล่หน้ามาเสียที พาขึ้นไปตามตัวมุกกลับลงมา บรรยากาศชั้นเจ็ดแม้จะเป็นตอนกลางวันก็ยังน่าขนลุกเช่นเดิม
<laughs> มากันแล้วเหรอ ทำไมทิ้งฉันไว้ล่ะ ไหน ผีอยู่ไหน ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย <laughs>